สวัสดีครับ ผมชื่อโอมนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับรถมือ 2จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda นะครับวันนี้นะครับโอมมีรถ Honda Jazz นะครับรุ่น 1.5 SV นะครับปี 2015 นะครับจบ 2016 มาแนะนำนะครับรุ่นรถนะครับจะเป็นรุ่นเกือบท็อปสุดแล้วนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวรถนะครับจะเป็น Jazz SV นะครับมีชุดแต่งรอบคันนะครับภายในเบาะหนังออปชันเนี่ยครบเลยนะครับแต่เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ ครับตัวรถนะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับยางคันนี้นะครับปี 2019 มิชลินนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับใช้อีกยาวๆเลย ภายในเนี่ยคันนี้นี่สวยมากนะครับลูกค้าท่านเดิมนะครับไปทำเบาะหนังนะครับดำด้ายแดงมานี่นะครับภายในสะอาดนะครับ รถเป็นรถมือเดียวนะครับมีการเข้าเช็คศูนย์ตามระยะนะครับ ด้านหลังตัวแจ๊สเนี่ยก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับสามารถพับปรับเบาะได้เรียบนี่นะครับ ปรับเบาะได้เรียบข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ น้ำมันรองรับน้ำมัน E85 ได้ครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นอกจากมีกล้องหลังแล้วนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ มีถาดท้ายพวกนี้ครบเลยนะครับพับเบาะได้เรียบ2ฝั่งเลยรุ่นนี้ ครับสำหรับรุ่น SV นะครับ ก็จะมีพับกระจกไฟฟ้านะครับออปชันที่จำเป็นนะครับแล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตามสรีระผู้ขับนะครับ ตัวรถเป็น push start paddle shift พวงมาลัยนะครับออปชันพวกนี้ฟังก์ชันการเชื่อมต่อใช้งานทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับทางศูนย์บริการมีการตรวจเช็คให้เราเรียบร้อยนะครับ หน้าจอกลางนะครับคันนี้ แอร์ออโต้กล้องถอยนี่ครับออปชันครบเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อป ครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Jazz นะครับรุ่น 1.5 SV คันนี้นะครับสามารถเข้ามาชมรถนะครับที่โชว์รูม Summit Honda นะครับสาขาพัฒนาการเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดติดต่อได้ที่เบอร์ 1334 นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0943254466 ครับเข้ามาชมรถก็ขึ้นมาชั้น 2 ได้เลยครับเป็นแผนก used car ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ